กลับมาเล่นบ้านกลับมาโคบบ้าน
กลับ
เล่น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 
เล่นเลยเทพได้ละ
เฮ้ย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 เดียวเดียว
เฮ้ยไม้ตั้งไปเร็ว
ลืมทะลุนะ
ๆฟัง IGL ฟัง IGL ฟัง IGL
จุ๊กันเหนียวได้ไหมเหมือนเดิม จบก่อน
เกี่ยวกันหนู
เดินด้วยเดิน
ไอ้กูเสียปาดคอกันในกินผายเลยวะพวกมีดพวกปาดเนี่ย
รอ
รอก่อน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  โซนดี
ลง
อย่าเบ้เยอะนะ
ลงพร้อมกันเลยเฮ้ยอย่าหันหัวอย่างนั้นเดี๋ยว
ๆรายงานไว้เรื่อยๆรายงานเรื่อยๆกี่เปอร์เซ็นต์รายงานไว้
แต่ว่าหัวลงเนินได้ไหม
ก็รอบๆอ่ะดูก่อนนะแก๊งไหนเข้ามาก่อน
เชษพี่เดาว่า KS ป่ะ
ไม่เป็นไรก้มแล้วก็ก้มไปเลย
KS ก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วก็โคบกล่องเลย
15ผ่านไป
ก็เล่นแบบโซนตรงกล่องนี่แหละกล่องคือบ้านนะมึงจะชุบมึงเอาหัวทิ่มกล่องเลย
จะเข้าไหนก็ทะลุนะ
ขวาคอยหมันหน้า KS
แต่เขาจะเข้าไหนไม้กับปากเล่นทะลุเขานะเฮ้ยแต่ไม่ได้ละอันเนี้ยถ้าเราจะเอากล่องเราต้อง
บ้านคือกล่องบ้านคือกล่อง
ถ้าจะเอากล่องต้องโซนต้องเล่น
ฟัง IGL ว่าจะบ้านหรือเลือก location ฟัง IGL ว่าจะบ้านหรือ
50% ผ่านไป
50% 50
10แล้ว
ตั้งเลยมึงตั้งเลยไม้ตั้ง
ชุบกล่องชุบกล่องนะชุบ
ฟังอย่าเมอฟัง
มึงไม่ฟังนะมึงเห็นคอยหมันมาใช่ไหมเห็นใช่ไหมถ้าเป็นเนินกันตั้งโซนเลย
กันเหนียวกันเหนียวกันเหนียว
เพิ่งตี วิ่งไป
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
35ครับ40
เหลือเหรอ
40% แล้ว 40% เอ้ยไม่ใช่75 75
75แล้วโซนบ้านนะโซน
โซนบ้านโซนบ้านโซนบ้าน
เนี่ยมึงเห็นเนินปะถ้าเขาจะดันลงมาไม่ต้องเบ้มึงก้มวิ่งไปก้มปั๊มยาก็ได้เราตัวสไลด์ขึ้นไป
กัน
เหนือเขาอ่ะเข้าใจปะปกไม้อ่ะ
ถ้าเกิดได้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
80 80
เบา
normal เลย normal
ไม่ต้องบอกว่าได้นะก็เล่นแบบเล่นที่อยากเล่นไปเลย
ไป ดันเลยดันเลยดันเลย
เอา
ครบยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ไป
กลับมาเล่นบ้านกลับมาโคบบ้าน
กลับ
เล่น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 
เล่นเลยเทพได้ละ
กูตาย
จุบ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 
พี่ถอยมา
ตายละตายละตายละ
เฮ้ยขึ้นมาเล่น
ครับครับ
เดินให้หมดเดินให้หมด
ลองเอาเล่นหลังหน่อย
เล่นหลังหน่อยเร็ว
ไอพี่ชอย
สวยโทษเพื่อนมาชุบ
ปิดปากปิด
ไอ้คนจะมาชุบมาชุบที่กล่อง one shot มาชุบที่กล่องเร็ว
ชุบไปชุบไป
ดูเพื่อนดิ
บางมีบางถอยมามีบางถอยมา
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว ระวังระวังตีเพื่อน
ค่อยๆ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 ปิดไป
ข้างหลังหมดแล้วข้างหลังหมดแล้วข้างหลังหมดแล้ว
ใจเย็นไม้อะใจเย็นเขาน้อย อย่าไปตีอย่างนั้น
ไม้ถอยมาไม้ถอยมา
ปล่อยปล่อยปล่อยไม้ถอยไป
เฮ้ยออกออก
สวยจังมิ
มาสองคน
ปล่อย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 
ไม้ยา
ไม้ออกไม่ออกไม่ออก
ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาให้พี่สมูกับพี่ไฮ
สวยจุก
สวย
ข้างบนข้างบนเลยข้างบน
สวย
เสียงดังโคตร
อะไร
หน้ากับพี่ซามูเอลวันนั้นหน่อย
อะไรวะ
แก้มือเหรอ
เอาอุ้มเขาเลยก่อนเกมหมดแล้ว
แก้มือกับพี่ซามูเอลเนี่ยว่ะวันนั้นผมเสีย
แก้มือยังไง
โดนตัดไปวันนั้นอ่ะไอ้เหี้ยเสียจริง ขอหน่อยดิพี่วัดเบรกขอวัดเบรกรอบดิพี่
เฮ้ยมันจะวัดเวทอีกแล้วว่ะไงวะแก๊งเฮ้ยวัดเวทอีกแล้วว่ะ
เออขอวัดเบรกหน่อยพี่ในโชว์เลยเป็นพยาน
ซ้อมมาแล้วใช่ไหม
ชัวร์เลยชัวร์เลย
เอาซ้อมเลยชัวร์ชัวร์ตอนนี้ชัวร์ชัวร์วัด
ก่อนหมอจะเข้าก่อนหมอจะเข้า
ให้เดี๋ยวผม
ได้วันนั้นนี่วัดเวทจริงนะพี่
ได้
ได้เอาแบบพี่เฮ้ยไม่แล้วสาวผมมาดูได้ไงเล่นอ่ะ
อ๋อ
แพ้ไม่ได้เลยดิพี่
ได้น้อง
ออกมาออกมา
แพ้ผมแพ้ไม่ได้ด้วยตาเนี่ยสาวดูด้วย
อะไรวะ อะไร
เสียไม่ได้กูเสียไม่ได้นะเว้ย
นู่นไงหมออยู่สองอยู่นู่นอ่ะ
เฮ้ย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 เดียวเดียว กูเสียไม่ได้กูเสียไม่ได้กูพูดเลยกูเสียไม่ได้ตานี้กูเสียไม่ได้เฮีย
แดงทั้งคู่ เอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยหัวฟาดตายโอ้โห
แก้มือได้สำเร็จนะครับเสมอ1-1นะตอนนี้เสมอกัน1-1นะ
ไม่หรอกพี่เลย ไม่ดีกว่าพี่ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าผมนี่อะไรพี่ไม่วัดเวทไงแก้มือมาแล้ว
โอเคโอเค thank you น้อง
เออได้พี่ขอบคุณครับพี่
เจอกันเจอกันน้องครับ
เอ้ยพี่เห็นป่ะพี่เห็นไหมพี่ยังมองพี่เห็นไหมพี่
เราสอง
พี่ยังมอง
เพื่ออะไรอ่ะ
เอ้า
จะโชว์หญิงเพื่ออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่แก้พี่เอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมพี่ยังมองเห็นไหมผมเก่งไหม เห็นไหมผมบอกแล้ววัดเวท
อะไรเนี่ย
เอา เฮ้ยเอาเพื่ออะไรอ่ะ